สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มเกาหลีครับ หรือว่าไอ้หนุ่มแดนกิมจิ นี่เป็นรถขุดฮุนไดครับ ตัวใหม่ ฮุนได HX 210S นะครับ ขนาด 21 ตันครึ่ง อ่ะ ล้มไม้หรือว่าตีปลวกให้ดูหน่อย อ่ะ 21 ตันครึ่งครับ โอ้ ช่วงล่างนี่เปรี๊ยะ ถือว่าท็อปและตัวใหม่ สีใหม่ครับ เป็นออปชั่นใหม่เลยครับ ดูแลโดย KCC นะครับ KCC เฮียโชคจัดให้ ปูมามเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสี่แฉกลายไพปิ้งให้พร้อม โอ้ ตัวเดินฮุนไดครับ <laughs> นี่สายโหดจากกัมพูชาจัดให้ครับ โชเฟอร์เล็ก น้องโชเฟอร์เล็ก ชื่อเล็กครับ ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆ แต่ว่าพลังเหลือเฟือครับ อ่ะ 145 พลังม้าครับ <laughs> วัยรุ่นกัมพูชาจัดให้นี่ ค่าตัวเขาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ ชั่วโมงละ 100 นะครับ แพมอเตอร์สวิง ตัวเดินฮุนได 0.92 ลูกบาศก์เมตรสำหรับบุ้งกี๋ ตรงนี้จะเคลียริ่งครับนะ เคลียริ่งปลวก เครื่องยนต์ 6 สูบนะครับ 6 BT AA 5.9 นะครับ เป็นเครื่องยนต์คัมมินส์ 6 สูบ เทอร์โบไดเรกอินเจ็คชั่น ระบายความร้อนด้วยน้ำ 145 พลังม้า วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาทีครับนะ ถือว่าเอาให้พี่น้องได้ชมกัน ดูแลโดย KCC เฮียโชค อ่ะ 085 514 4565 ครับ สอบถามได้ ค่าตัวอยู่ที่ 3,550,000 3,590,000 นะพี่น้อง หรือว่า 3.59 ล้าน อ่ะ ดูดิ จะมีมิ่มไหม มีผึ้งไหม รุ่นนี้ก็จะมีระบบจอยสติ๊กนะพี่น้อง นุ่ม ขับนุ่มนิ่มสบาย เครื่องเสียง ดูหนังฟังเพลงได้ครับ ลายไพปิ้งให้พร้อม อ่ะ ค่อยๆ ครับ ค่อยๆ ไป นี่จอมปลวกต้องเอาออกครับ ก็ฮุนไดนะครับ หลอดไฟก็ใช้ LED สว่างจัดจ้านแล้วครับ เอวใหญ่ ตัวเดินใหญ่ อ๋อ